ครับ
ส่วนช่วงนี้ค่ะจะพาไปแลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกันบ้างค่ะเขาได้มีการเปิดเส้นทางธรรมตามรอยหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้ลงพื้นที่ songkhla เปิดเส้นทางสักการะพระเถราจารย์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากส่งเสริมชุมชนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตค่ะ นางสาวสุดาวรรณวังสุภกิจโกศลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมคณะได้ลงพื้นที่จังหวัด songkhla ค่ะเทวัดต้นเลียบตำบลดีหลวงอำเภอสทิงพระจังหวัด songkhla เพื่อเปิดเส้นทางสักการะพระเถราจารย์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดตามรอยเส้นทางธรรมแห่งศรัทธาโดยได้รวมขบวนแห่พระพระบทรวมกับประชาชนนางรำคณะกลองยาวว่าหนึ่งร้อยชีวิตนะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะก่อนที่จะมีการประกอบพิธีสักการะห่มผ้าหลวงปู่ทวดปางธุดงค์ห่มผ้าพระประจำวันแล้วก็รวมห่มผ้าพระบดรอบต้นเหลียบค่ะซึ่งตั้งโยใจกลางวัดเหลียบโดยมีนายสเวตแพทย์หน่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla นายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาส่วนราชการและก็ประชาชนในพื้นที่รวมเปิดเส้นทางท่องเที่ยวแห่งศรัทธาค่ะ
กิจกรรมตามรอยเส้นทางธรรมแห่งศรัทธาเส้นทางสักการะพระเถราจารย์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดจัดโดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมรวมกับจังหวัด songkhla ครับจัดขึ้นภายใต้โครงการจาริกเส้นทางบุญในมิติทางศาสนาขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้านศาสนาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและส่งเสริมศักยภาพชุมชนคุณธรรมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเรียนรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมและวิถีชีวิตซึ่งสมเด็จพระโคหรือว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นที่ศรัทธาของชาวไทยทุกภูมิภาคเลยจึงมีการเปิดเส้นทางสักการะตามความเชื่อเริ่มตั้งแต่วัดตอนเหลียบวัดดีหลวงและก็วัดราชประดิษฐานนะครับหรือวัดปะโคะนี่แหละที่มีโบราณสถานโบราณวัตถุประดิษฐานจำนวนมากครับเช่นพระสุวรรณมาลิกเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุเทประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งหลวงปู่ทวดได้นำลูกแก้วคูบารมีมาบรรจุไว้บนยอดสุวรรณมาลิกเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุนอกจากนี้ยังมีบ่อน้ำสักจีวรครับเป็นบ่อน้ำที่ลุงหลวงปู่ทวดเนี่ยชายสักจีวร
อืม หลังจากนั้นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยคณะค่ะก็ได้เดินทางต่อไปยังวัดดีหลวงนำโดยขบวนรถรางและก็รถพ่วงข้างเพื่อสักการะเจ้าอาวาสวัดดีหลวงสักการะบูชาหลวงปู่ทวดหลวงพ่อยิมค่ะแล้วก็ชมการสาธิตภูมิปัญญาแล้วก็เยี่ยมชมอาหารพื้นถิ่นนะก่อนจะมีการเดินทางต่อไปยังสำนักสงฆ์นาเปลวัดพระโคอำเภอสทิงพระจังหวัด songkhla ค่ะพร้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาในองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมาตามรอยแห่งธรรมนีโดยแต่ละวัดค่ะจะมีการขอพรเสริมสิริมงคลในเรื่องต่างๆที่เขาแตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นขอพรเรื่องการเงินการงานการศึกษาสุขภาพความเจริญรุ่งเรืองหรือแม้แต่กระทั่งขอให้บุตรหลานเนี่ยเลี้ยงง่ายมีเท หน้าที่การงานที่ดีนะคะทางนี้เนี่ยก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะก็มีความเคารพบูชาหลวงปู่ทวดด้วยความศรัทธาอยู่เลยพี่บาปาม
ครับผม
แล้วก็หลังจากเปิดเส้นทางนี้ไปแล้วค่ะก็จะมีการเดินทางมาท่องเที่ยวซึ่งก็จะก่อให้เกิดรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะลองฟังเสียงแหละค่ะ
แล้วแต่ละวัดที่จะไปเนี่ยก็จะมีความเชื่อแล้วก็มีการขอพรได้ที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนการทำงานค่ะ ซึ่งในแต่ละพื้นที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงวัฒนธรรมเองนะคะ ร่วมกับกระทรวงท่องเที่ยวแล้วก็จังหวัดแล้วก็วัฒนธรรมจังหวัดนะคะ ก็มีหลากหลายพื้นที่มากทั่วประเทศไทยนะคะ ซึ่งมีความเชื่อที่ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือเองก็จะมีการสักการะพระธาตุนะคะ รวมไปถึง การสักการะครูบาค่ะ ทางภาคอีสานเองก็จะมีนาคานาคีนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะมีการ โปรโมทร่วมกันกับทั้งกระทรวงวัฒนธรรมเองแล้วก็กระทรวงท่องเที่ยวค่ะในเส้นทางสายศรัทธาค่ะ ค่ะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนในประเทศไทยนะคะ มีความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาแล้วก็บูชาหลวงปู่ทวดนะคะ ก็อยากให้มาตามรอยเส้นทางความเชื่อเส้นทางศรัทธา เส้นทางทางวัฒนธรรมที่ songkhla นะคะ ก็มีหลายวัดนะคะให้ให้มา แล้วนอกจากที่จะมาสักการะบูชา หลวงปู่ทวดแล้วค่ะ ก็ยังมีอาหารให้ลิ้มลองนะคะ มีทะเลสาบ songkhla สวยๆให้เที่ยวด้วยนะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวค่ะ
ใช่ครับซึ่งตอนนี้ท่านรัฐมนตรีสุดาวันเนี่ยก็ยังคงรักษาการในตำแหน่งของรัฐมนตรีนะครับของรัฐมนตรี
ค่ะ อืม
ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอยู่นั่นเองนะครับยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่บาปาม